สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ คุณครูจะพามาทำชุด ใบงานสร้างสรรค์อีกเช่นเคยนะคะ ใบงานสร้างสรรค์หน้าที่ สี่สิบห้า นั่นเอง หน้าที่ สี่สิบห้า จะเป็นรูปแผนที่นะคะ จะเป็นรูปแผนที่เลยนะคะ หน้าที่ สี่สิบห้า ให้เด็กๆระบายสีแผนที่ประเทศ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และแผนที่ของประเทศไทย โดยระบายสี ให้แตกต่างกัน ห้ามเอาสีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น อ่า ประเทศ ประเทศเมียนมาหรือพม่านั่นเองนะคะ เด็กๆอยากเอา อ่า สมมุติว่าเอาสีเหลือง อ่า ให้เด็กๆระบายเลย สีเหลืองนะคะ ให้เด็กๆระบายเลย ห้ามให้สีเหมือนกันนะคะ ห้ามให้สีเหมือนกัน ถ้าเด็กๆระบายสีเหมือนกัน เราจะไม่รู้เลยว่าอันนี้คือประเทศอะไรนะคะ ต้อง สีจะไม่เหมือนกันนะคะ สีจะไม่เหมือนกัน อ่า คุณครูก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อ่า ต่อไปประเทศไทย เอ๊ะ ประเทศไทยเอาสีอะไรดีนะ อ่า คุณครูยกตัวอย่างสีเขียว นะคะ สีเขียว อ่า ระบายให้สวยเลย นะคะ แผนที่ประเทศไทยจะเป็นสีเขียวชอุ่มไปเลยนะคะ อ่า อันนี้ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ หรือเด็กๆจะเอาสีอะไรก็ได้ นอกจากที่ไม่ใช่เหมือนคุณครูนะคะ ที่ไม่ใช่เหมือนคุณครูนะคะ อ่า คุณครูเสร็จแล้ว ง่ายมากเลย น่า เป็นไงคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว อ่า แล้วเด็กๆล่ะคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อของตนเองด้วยนะคะ และห้องของตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วอย่าลืมถ่าย รูปคู่กับผลงานของตนเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกับ ใบงานสร้างสรรค์ชิ้นสุดท้ายของเรานะคะ ใบงานสร้างสรรค์ชิ้นสุดท้ายของเราเลย เด็กๆพร้อมที่จะไปดูใบงาน ชิ้นสุดท้ายของเราหรือยังคะ อ่า แล้วอย่าลืมทำใบงานนี้ให้เสร็จด้วยนะคะ